แนวคิดของ Zongger เกิดจากการตั้งคำถามที่ว่า ทุกวันนี้วงการเพลงจะไปกันยังไง ศิลปินจะอยู่ได้ยังไง ทำเพลงก็ขายไม่ได้ คนฟังก็ยังโหลดบิต โหลด MP3 เถื่อนกันอยู่ เดี๋ยวนี้มีบริการฟังเพลงฟรีเพิ่มขึ้นมาอีก อะไรก็ฟรี แล้วศิลปินได้อะไร ในยุคนี้เมื่อหนทางมันตีบตัน ศิลปินจำนวนมากจึงเลือกนำเพลงไปปล่อยในโซเชียล ลุ้นรายได้จากยอดวิว และเพื่อหวังรายได้จากงานโชว์ ยอมรับกันเถอะครับว่ารูปแบบนี้มันเหมือนซื้อหวย ที่งวดงวดหนึ่งไม่ได้ถูกกันทุกคน แนวคิดของ Zongger คือต้องการให้ทุกคนรักษาผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ยังไงมาดูกันครับ ศิลปินมาโพสต์ demo ใน Zongger เมื่อมีผู้สนับสนุนครบจำนวน 10,000 บาท ภายในระยะเวลา 30 วัน เพลงดังกล่าวจะถือว่าเป็น Success Zongger ศิลปินจะต้องส่งเพลงที่ Mastering แล้วเข้ามาสู่ระบบการขายดาวน์โหลด รายได้จากยอดขายของเพลงนี้นับตั้งแต่วันแรกที่ขายดาวน์โหลด รายได้จะเกิดกับศิลปินและถูกแบ่งให้ผู้ที่สนับสนุนเพลงนี้ ผู้ที่สนับสนุนเพลงนี้จะได้ส่วนแบ่งจากการขายดาวน์โหลด เป็นระยะเวลา 1 ปี ใครรู้ตัวว่าอ่านหนังสือเกิน 7 บรรทัดได้ รบกวนเข้าไปอ่านเพิ่มเติมในเว็บไซต์ zongger.com/faq ในหัวข้อ Term and Reference รูปแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราคาดหวังตามมาก็คือ การรักษาผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน ยังไงหรอครับ เมื่อคุณรู้ว่าเพลงที่คุณสนับสนุน มีส่วนแบ่งรายได้จากยอดขายดาวน์โหลดอยู่ในนั้น คุณจะส่งไฟล์เพลงนี้ให้คนอื่นแบบฟรีๆหรือไม่ คุณคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ จริงไหม คุณอาจจะเลือกแชร์เพลงนี้ให้เพื่อนๆของคุณในโซเชียลเพื่อให้เกิดยอดดาวน์โหลด หรือคุณอาจจะแนะนำคนรอบข้างให้ดาวน์โหลดเพลงนี้ แทนการให้ไฟล์กันฟรีๆ เฮ้ยมึง ชอบเพลงนี้ใช่ไหมมึงโหลดเหอะ เชื่อกู เพลงแม่งถูกกว่าข้าว และกาแฟบางแก้วอีก ช่วยศิลปินเขา เขากินอิ่มนอนหลับ เขาก็จะทำเพลงดีๆมาให้เราฟังอีก เมื่อศิลปินรู้ว่าเพลงของเขามีผู้สนับสนุนที่จับต้องได้ตัวเป็นๆ ไม่ใช่ประเภทที่แบบปากบอกรัก แต่ไปโหลดบิดยับ ศิลปินก็จะมีแรงกายแรงใจในการผลิตผลงานเพลงดีๆออกมาอีก ซึ่งถ้าทุกคนร่วมกันรักษาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันแบบนี้ วงการเพลงก็จะเดินหน้าต่อไปได้ เราจะมีเพลงดีๆ เพลงใหม่ๆ หลากหลายแนวเกิดขึ้นอีกมากมายครับ Zongger ร่วมสร้างสมดุลใหม่ให้กับวงการเพลง เพื่อเพลงที่ดีของทุกคน www.zongger.com